สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสุดซึ้งหนุ่ม กรรชัยสวมกอดน้องกัณฑ์ล่าสุดเตรียมมีเพลงเป็นของตัวเองสืบเนื่องจากกรณีของกันชนะเดชหรือน้องกันวัย 12 ปีได้ไลฟ์สดร้องเพลงเพื่อหาเงินทำศพพ่อจนกลายเป็นถูกแชร์มากที่สุดในตอนนี้ล่าสุดในรายการโหนกระแสหนุ่ม กรรชัยพิธีกรได้เชิญน้องกันมาออกรายการซึ่งบางช่วงบางตอนหนุ่ม กรรชัยก็ได้ถามน้องกันว่าที่พ่อบอกให้ใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงไม่ใช่ความฝันนี้เข้าใจใช่ไหมน้องกันตอบว่าเข้าใจครับพ่อบอกว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพ่อต้องอยู่ให้ได้ไม่ใช่จะโหยหาคิดถึงพ่ออย่างเดียวต้องอยู่บนโลกนี้ให้ได้และต้องเดินทางไปสู่ความสำเร็จอย่างที่พ่อหวังไว้นอกจากนี้หนุ่ม กรรชัยยังได้ติดต่อเอบอทแคชเรื่องทำเพลงให้น้องกันอยากช่วยน้องกันไม่อยากให้น้องรับบริจาคอะไรแล้วอยากให้น้องได้ทำงานมีอะไรเป็นของตัวเองและน้องอยากทำเพลงเพื่อชีวิตซึ่งทางด้านเอพร้อมสนับสนุนเต็มที่ก่อนที่หนุ่ม กรรชัยจะสวมกอดน้องกันเพื่อให้กำลังใจในครั้งนี้อีกด้วยอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับน้องกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ